ฟ้า นี่ ฟ้า
สวัสดีครับ พบกับเที่ยวดะเที่ยวยกครัวทัวร์ยกแก๊งนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่วัดชินวรารามนะครับ วัดที่อยู่ใกล้ๆเขตปทุมธานีนะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นวัดที่ค่อนข้างเงียบสงบมากเลยนะครับ มีอาคาร มีเจดีย์ที่สวยงามมากๆเลย อยู่ใกล้ๆกับสะพานฝั่งนี้ด้วย ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือสะพานอะไร อ๋อ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆริมน้ำก็จะมีท่าน้ำนะ ตอนนี้ก็พาลูกมาให้อาหารปลา โอเค เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาดีกว่า แล้วก็เดินเล่นในวัดกันนะครับ โอ้โห อุ้ย ปลาเพียบเลย โอ้โหก็เดินระเบิดระเบิด โอ้ นี่ไง โอ้เด็กเทไปทั้งถุงเลยเหรอ แล้วเขาจะกินกันยังไงสะดวกกันเนี่ย ตรงเนี้ยมันแคบจังเลยใต้เนี้ย ดูดิ <laughs> แม่ทำอะไรอยู่
นั่งมองแดดอยู่แทบจะลืมตาไม่ขึ้นเลย
เอ้ย กำลังชวนคนมาเที่ยว
เชิญคนมาเที่ยวอ๋
<laughs> นี่ไงตรงนี้ร่ม
อ
เป็น มันมีลมเย็นๆนะ ถึงว่าข้างนอกแดดจะเปรี้ยงเลยนะ แน่นอนว่าแดดเปรี้ยงแหละ ข้างนอกอะเด้อ เนี่ย เราจอดรถไว้ตรงนี้เลย เนี่ย คนไม่เยอะวันนี้ ไม่พลุกพล่านเลยอ่ะ สงสัยคนไปเที่ยวกันหมด
เงียบ ใช่เงียบสงบคนเขากลับบ้านต่างจังหวัดกันหมด
เอออ่ะ
เบเบลเอา
โอ้โห เนี่ย คนนี้สนุกสุดเลยแหละ
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งถังขยะเร็วถุงเนี่ย
นี่ตากล้องเล็ก ตากล้องขนาดเล็ก มีกล้องส่วนตัวด้วย ฮะ ตากล้องถ่ายรูปมั่งยัง ถ่ายรูปมั่งยัง นี่ดูดูบรรยากาศริมน้ำกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรือ น่าจะเป็นเรือบรรทุกสินค้าหรือว่าเป็นเรือบรรทุกทรายนะ ดูดิ โอ้โห ข้างนอกมันร้อนนะ แต่เข้ามาในร่มมันก็โอเคอยู่ เราสามารถจอดรถสบายๆ แล้วก็มาให้อาหารปลาตรงนี้ ว้าว สวย ข้างหลังนั้นก็เป็นมหาเจดีย์นะ องค์ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ ตรงนี้มีอาหารปลาบริการอันนี้จะเป็นถุงละยี่สิบบาทนะครับ
ยังไม่ลงถังเลย
กระสอบละห้าร้อย เราก็จะได้ถุงแบบนี้ เมื่อกี้เหมามาร้อยหนึ่ง ห้าถุง ห้าถุงของพ่อเหลือสองถุงนี้แล้วเหรอ เธอจะเทให้หมดเลยเหรอลูก <laughs> โอ้โห แต่อย่า แต่อย่าไปให้อาหารนกพิราบนะครับ ไม่ดี มันสกปรก เนี่ยมันขี้เต็มเลย เวลาเราให้อาหารก็อย่าให้อาหารมันหกใน ในโป๊ะ เพราะว่ามันจะทำให้ ไม่สะอาด แล้วนกพิราบก็จะเข้ามา แล้วก็จะมาขี้ ตรงนี้เหมือนมีเรือด้วยนะ น่าจะเหมาไปไหนได้นะเนี่ยเรือเนี่ย โอ้ สวยมากเลย ตรงนี้สะพานพระรามหก อืม ว้าว ฝั่งนู้นมีมีวัดด้วยนะ อีกวัดหนึ่งชื่อวัดเกริ่นนะ วัดเกริ่นนำ เอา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 ค่อยๆให้นะ ค่อยๆให้ โอ้ ค่อยๆให้ โอ้ย อุ้ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมากินด้วย <laughs> โอ้ โอ้โห ปลาแน่นมากอ่ะ ที่เนี้ย มาได้เลย โอ้ เอาโอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนท่าน้ำ ให้พาไปดูบรรยากาศร้อนๆดีกว่า วันนี้เราขับรถฟอร์มวันมานะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่สามขีดเอง ไม่ได้ชาร์จมา ถึงจะใกล้บ้าน <laughs> แต่วันนี้ก็ไปไหนไกลไม่ได้ ตรงนี้เหมือนมีเป็นพื้นที่สำหรับการเกณฑ์ทหารด้วยนะ ได้สิ มีร้านน้ำแข็งด้วยแม่สนใจเปล่า เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอไปเข้าไปในร่มก่อน ให้ฟอปมาเดินเล่นตรงนี้แป๊บหนึ่ง เออ ไล่เขาเหรอ เป็นลานกว้างมากเลย ตรงนี้มีน้ำแข็งไข่ น้ำแข็ง เฮ้ย น้ำแข็งใสขายด้วย โอ้ ดีจัง ถ้าช่วงมีงานวัดนี่น่าจะสบายเลยอะตรงเนี้ย ตลาดใหญ่เลย ตรงนู้นมีพื้นที่สำหรับทำบุญด้วยนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปลองลองไปหาที่ทำบุญกัน ตรงนี้เป็นต้นโพนะ ดูดิ บรรยากาศอย่างนี้เลย อืม ว้าว แฮปปี้ ตรงนี้ท่าน้ำ โอเค เดี๋ยวเก็บบรรยากาศของวัดมาให้ชมกันดีกว่านะ ง่ายๆที่นี่มาก็มาไหว้พระ นี่ไง โบสถ์อยู่ตรงนี้ เขาเปิดประตูไว้ด้วยนะ ก็น่าสามารถ น่าจะสามารถเข้าไปไหว้พระประธานในโบสถ์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกัน ที่นี่ชื่อวัดชินวรารามวรวิหารนะครับ อันนี้เที่ยวดะเรามาสายธรรมะแล้วนะ มาเที่ยววัดกันบ่อยมากเลยช่วงนี้ เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดวาอารามเนี่ยเนาะ อืม มาพอให้มา เฮ้ย
หนูอยากให้เอง
อ๋อ นั่นไง อาหารที่ตกอยู่ตรงนั้นเยอะเลยอ่ะ นี่ ถุงละยี่สิบบาทเองอ่ะ เยอะมากเลยอ่ะ ตรงที่เราไปฟู้ดคอร์ทตรงไหนสักที่หนึ่งนะ ยี่สิบบาทถุงนิด นี่ ยี่สิบบาทของวัด ถือว่าได้ทำบุญทางอ้อมเนี่ย ให้อาหารปลา นี่ อ่ะ ช่วยกัน อ่ะ แบมือ เออ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือกัน เอาใส่ไปเลย โอ้โห หวังตกแอกลงไป <laughs> นี่มาฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ปลาเยอะ ฝั่งนี้ปลาเพียบเลยแหละ นี่ โอ้
เขามารอกันใหญ่แล้วอ่ะ
เขามารอกันแล้วเหรอ
ฟอบดูนี่
โอเค
เขามารอแล้ว
มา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 
นี่นี่นี่
ให้เขาให้เขาให้เขา
นี่นี่
อ่าใส่มือใส่มือ อ้าว ให้เลย โอ้โห อุ้ย โอ้โห เยี่ยมมากเลยอ่ะ
ฟอบฟอบนี่นี่นี่
ไหนไหน
ให้ให้ให้
เอาเอาสิ เอาสิ เอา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  อืม เอา เอาแบมือแบมือ
นมนม
ทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนี้ กรอบอย่างนี้ เออ อ่ะ พ่อเทใส่มือ อ้าว ไปเลยลุย ตุ้ม
ให้ปลาสีเหลือง
โอ้ ให้ปลาสีเหลือง อุ้ย ปลาตะเพียนนี่นะ โอ้โห ตัวสวยเลยเว้ย โอ้โห โอ้โห อ่ะ ให้ปลาตะเพียนอีก มีทั้งปลาตะเพียนแล้วก็ปลาสวายที่เนี่ย เอ้า นู่นเลย ปลาตะเพียนอยู่นู่น ไกลๆ ปึ๊บ ฟิว โอ้โห กินทันไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ถูกใจ เอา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  ไปเลย นู่น ตุ้ม ฟิว โอ้โห ไกลสุดๆเลยอ่ะ ปลาเยอะมากเลย
โอ้ยบ้า
อ่ะ โอเค โอเค วันนี้ เที่ยวดะเที่ยวครัว
สวยอยากแกง
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ คลิปหน้า โอเค ฝาก ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อย
ฝากถึงคุณผู้ชมค่ะ
มาดูกันใหม่นะ
ฟอบฮะฟอบ
โอเค บ๊ายบาย จบจบบทสนทนา <laughs> อ่ะ
ฟอบนี่
อ่ะ อ่ะ ใส่มือ เอาไป โอ้โห
ว้าวดูดิโอ้ยโอ้ย
อ่ะ โอ้โห เยอะเลยล่ะ อืม
นี่ปลาตัวไหนนะ
อ่ะ เอาสิ อ่ะ ใส่ให้เขา ยืน ยืนห่างๆหน่อย หมิ่นแล้วก็ลูก <laughs> เสียว ตรงไหนดี ตรงไหนดี
หนูเอาตรงที่มันโผล่มาโอ้ย
เฮ้ย นู่นอยู่นู่น อืม ฮะ หนาว หาว ง่วงเหรอ มาตรงนี้ไหม มาตรงนี้ก็ได้ลงมา มา นี่โยนตรงนี้ปลอดภัย นู่นโยนให้ทะลุรั้วไปเลย อ่ะแบมือ สองมือสิ
พบเยอะๆเลยเยอะๆ
เอาสิ เอาโยน ตุ้ม อุ้ย โยนไปไกลๆนู่นเลย นู่นปลาตะเพียนเขาอยู่ตรงนู้น โอ้โห อุ้ย โอ้โห ปลาเยอะมาก อ่ะลูก
เยอะๆเลยเยอะๆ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 อีกเยอะๆอีก
เอา โอ้มือเธอจะพอไหมล่ะ เอาไปเลย แค่นั้นแหละให้พอก่อนเนี่ยหกแล้วเนี่ย ไป
เอาไอ
อืม เอาไป อุ้ย อืม ปลาเยอะมากเลย โอ้ แดดก็แรง แดดก็แรง หน้าก็แดง น้ำกระจายหมดแล้ว ลื่นนะเนี่ย ระวัง เขี่ยลงน้ำ เดี๋ยวพ่อทำเอง โอ้โห ดูดิ นู่นปลาตะเพียนอยู่ตรงนั้นเยอะเลย นี่ปลาสวาย หุ้ย มีสวายเผือกด้วยดิ หืม พอแล้ว เอาถุงเก็บ เอาไปทิ้งถังขยะ
ผมยังไม่ได้ให้ปลาสลายเผือกเลยนี่
เออ เขาได้กินแล้วล่ะ นี่ไงทิ้งลงถังขยะ มีขยะให้ อืม สวยมากเลย
พ่อคะสีมันเผือกเผือก
อืม ดูดิ เขาว่ายกันเป็นระเบียบมากเลยอะ ปลาตะเพียน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปไหว้พระกันในโบสถ์นะครับ นี่เป็นโบสถ์ของที่นี่นะครับ ประตูทางเข้า ให้ซูล่าเฝ้ารถไปใช่ไหม เข้ามาก็เจอใบเสมาตรงนี้ ข้างบนเขียนว่าเขียนว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์นะครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ว้าวอ้าว ไปกันเถอะ เข้าวัดกันเถอะ ไป พาไปสิ พาพ่อไปเลยลูกป่ะ แดดร่มลมตกนะ ตอนนี้ มีพญานาค อ่ะ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าด้วยลูก ถอดรองเท้าไว้เวลาเข้ามา อู้ยร้อน เธอ เธอใส่ขึ้นมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยถอดตรงนี้ ร้อนร้อนจุดธูปไหว้พระตรงนี้นะ จุดธูปไหว้พระตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเขาเป็นโต๊ะทำพิธีอะไรเลยอะ เหมือนมีจัดงานอะไร เหมือนเพิ่งมีจัดงานอะไรบางอย่าง โห โบสถ์สวยงามมากเลย ตรงนี้ก็เป็นพระประธานของโบสถ์นี้นะครับ ด้านหน้านี่เนี่ยเป็นเจ้าวาด อดีตเจ้าวาดที่นี่นะครับ เฮ้ย แมวเหมียว แมวเหมียวร้องเหมียว เออ แมวเหมียวร้องเหมียวเหมียว เขาเฝ้าอยู่ที่นี่ ข้างบนก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เป็นภาพพระ นู่น มีเทวดา ด้านบน ด้านบนก็มีรูปพระพุทธเจ้า เนี่ย ว้าว กราบพระอย่าขึ้นไปเหยียบลูก เอาขี้ เอางั้นเลย
วัดชินวรารามวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่และเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชั้นวรวิหาร ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ฟ้า นี่ ฟอ
วัดชินวราราม เป็นวัดเก่าแก่และเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชั้นวรวิหาร เดิมชื่อวัดมะขามใต้ บริเวณรอบพระอารามกว้างขวาง ในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องทศชาติชาดกที่งดงาม พร้อมคำบรรยายเป็นโคลงสี่สุภาพเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าสิบทิศ นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆ เช่น โบสถ์พระพุทธชินวร หรือว่าหลวงพ่อทองคำ เป็นศิลปะสมัยสุโขทัย อัญเชิญมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อ พอศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ซึ่งวัดนี้ได้รับการปฏิสังขรณ์โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒนาสมเด็จพระสังฆราชเจ้า อดีตเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
ได้ครับผม
เดอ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 แล้วทำไมไม่เอากล้องไปด้วยอ่ะ
ทิ้งไว้นี่แหละ
ไม่ ไม่ ฟอสหนูไม่ให้ฟอสทิ้งหรอก
เขากำลังวนไปเก็บไง เขากำลังวนไปเก็บกล้องเลย
และที่นี่ก็คือวัดชินวรารามวรวิหาร จังหวัดปทุมธานีนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องเที่ยวดะเที่ยวครัวทัวร์ยกแก๊งนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเที่ยวดะเที่ยวครัวทัวร์ยกแก๊งด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่นะ โอกาสหน้าวันนี้ ลาไปก่อนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ